วันนี้นะคะรายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระทำบุญขอพรที่วัดไร่ขิงตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้ต้องถามคำถามคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเรามีรางวัลจะมาแจกกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมรายการก็สามารถที่จะร่วมกันเป็นหนึ่งในครอบครัวอุนารินทร์ชิมบุญด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะแล้วเข้ามาอยู่เป็น ไลน์ แอดด้วยกันนะคะก็เป็นอุนารินทร์ชิมบุญเวลาเรามีคำถามแจกรางวัลก็สามารถที่จะร่วมสนุกร่วมตอบคำถามกันได้ทันทีค่ะแล้ววันนี้เอมีคำถามนะคะที่ชื่อว่าวัดไร่ขิงตั้งอยู่ที่ตำบลไร่ขิงทำไมตำบลแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าตำบลไร่ขิงนะคะตอบคำถามของคุณมาค่ะห้าท่านแรกที่ตอบถูกเอมีชุดกาแฟให้ชิมนะคะกาแฟเมการาคอฟฟี่กาแฟที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยนะคะที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำตาลคนที่มีโรคประจำตัวก็สามารถที่จะรับประทานกาแฟเมการาคอฟฟี่ได้ค่ะก็ห้าท่านเท่านั้นนะคะที่จะร่วมสนุกกันในวันนี้ค่ะและสำหรับเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรักที่สำคัญค่ะเป็นเดือนปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนจีนทั่วโลกนั่นเองนะคะวันนี้รายการของเราก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนรายการโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะหมายเลขโทรศัพท์ในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามรายละเอียดค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด โทรเลยค่ะโปรดีๆมีจำกัดค่ะ